สำหรับหลายๆท่านนะครับที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายหนึ่งที่ทุกคนนะให้ความสำคัญมากเลยก็คือการเรียนของลูกนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะลองใช้เครื่องมือกองทุนรวมครับในการเก็บค่าเทอมของลูกนะครับ โดย Case Study นี้นะครับผมจะทำการยกตัวอย่างการเก็บค่าเทอมของลูกผ่านกองทุนรวมในช่วงระดับการศึกษาตั้งแต่ อนุบาลหนึ่งนะครับถึงมหกครับผม สำหรับ สี่ ขั้นตอนในการลงทุนกองทุนรวมนะครับ เราก็มาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือเราจะต้องมีการตั้งเป้าหมายนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็คือการเก็บค่าเทอมลูกนั่นเองนะครับ อย่างที่สองก็คือเราจะต้องเลือกประเภทกองทุนรวมเนี่ยให้เหมาะสมกับเป้าหมายของเรานะครับ อันที่สามก็มาคำนวณเงินลงทุนนะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็คือตั้งระบบซื้อแบบอัตโนมัติครับ เบื้องต้นเราก็คงจะต้องมาประมาณการค่าเทอมของบุตรนะครับของลูกเนี่ย ซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละท่านเนี่ยก็คงจะต้องไป ดูค่าเทอมของลูกตัวเองแหละครับ แล้วก็ประมาณการว่าเราเนี่ยจะส่งลูกเรียนที่โรงเรียนไหนค่าเทอมประมาณเท่าไหร่ จากตัวอย่างเนี่ยนะครับ ผมก็ลองเอามาเป็นอาจจะเป็นโรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนที่ไม่ได้แพงมากนะครับ ซึ่งค่าเทอมเนี่ยปีหนึ่งนะครับในช่วงอนุบาลเนี่ยสักปีละ เจ็ดหมื่น บาท หรือเทอมละประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ในช่วงประถมเนี่ยก็ เป็นสักประมาณเทอมละ สี่หมื่น นะครับ รวมทั้งปีก็ แปดหมื่น นะครับ ส่วนช่วงปสี่ถึงปหกเนี่ยก็ตก ทั้งปีเนี่ย เก้าหมื่น นะครับ ส่วนมัธยมเนี่ย ก็ตกสักปีละ หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็มัธยมปลายมห้า มหกเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ โดยกระเถิบค่าเทอมขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ย หากมามองในยอดเงินในภาพรวมอะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงอนุบาล หนึ่งถึงสาม เนี่ย ช่วงปีลงทุนนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงตั้งแต่ปี หนึ่ง ถึงปี สาม ใช่ไหมครับ จำนวนเดือนก็คือ สาม ปีก็คือ สามสิบหก เดือนนะครับ ยอดเงินที่เราอยากได้นะครับ ตลอด สาม ปีเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าประมาณปีละ เจ็ดหมื่น ใช่ไหม ก็รวมกัน สาม ปีก็ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ส่วนประถมนะครับ ประถม หนึ่ง ถึงประถม สาม นะครับ ช่วงปีลงทุนจะเป็นช่วงปีที่ สี่ถึงหก แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาในการที่เราหากเริ่มเก็บพร้อมๆกันเนี่ย เราจะมีระยะเวลาเก็บถึง หก ปี ก็คือ เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ ส่วนยอดเงินก็ต้องการ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ประถม สี่ ถึงประถม หก นะครับ จำนวนปีลงทุนเนี่ยคือ ปีที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับ จำนวนเดือนเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยแปด เดือน จำนวนเงินที่ต้องการก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ส่วนมัธยมต้นนะ ก็ ช่วงปีลงทุนเนี่ย สิบถึงสิบสอง ปีเลยนะครับจำนวนเดือนที่สามารถเก็บได้นะครับก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เดือน แล้วก็เงินที่ต้องการคือ สามแสน บาท แล้วก็ช่วงม.ปลายนะครับ ก็จะมีช่วงปีที่สามารถลงทุนได้เนี่ยก็คือยาวถึง สิบสองถึงสิบห้า ปีเลยนะครับจำนวนเดือนก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แล้วก็ต้องการเงิน สามแสนหกหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราเนี่ยจะเลือกกองทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายแต่ละช่วงการศึกษาของลูกอย่างไรดีนะครับ แน่นอนในช่วงเวลาที่เป็นปีแรกๆเนี่ยเราก็ต้องใช้กองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ แต่ก็ผลตอบแทนเนี่ยก็จะต่ำตามไปด้วยนะครับ เราก็จะสามารถมั่นใจในการลงทุนได้ว่าเออในช่วงระยะเวลาที่เราจะลงทุนเนี่ยมันเหมาะสมกับระยะเวลาที่เราจะใช้เงินในค่าเทอมของลูกนั่นเองนะครับ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงอนุบาลนะ เราจะลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นซึ่งเสี่ยงต่ำที่สุดเลย ซึ่งคาดหวังผลตอบแทนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับกระเถิบมาเมื่อเข้าปหนึ่งถึงปสามนะครับ จะไปลงทุนในกองทุนผสมเสี่ยงต่ำและคาดหวังผลตอบแทนสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงของอ่าประถมสี่ถึงประถมหกนะครับ ก็จะเป็นช่วงปีที่เจ็ดถึงปีที่เก้าใช่ไหมครับ ก็ผมก็จะเลือกกองทุนอ่ารวมผสมแบบสมดุลนะ มีหุ้นประมาณสัก สามสิบห้าถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดหวังผลตอบแทนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนช่วงม.ต้นนะครับ ปีที่สิบถึงสิบสองเนี่ย ระยะเวลาการลงทุนมันเริ่มยาวขึ้นนะ ผมก็จะเลือกกองทุนผสมเชิงรุกและนะครับ คาดหวังผลตอบแทนได้มากขึ้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ช่วงม.ปลายนะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงลงทุนปีที่ สิบสามถึงสิบห้า แล้วนะครับ ระยะเวลาการเก็บเงินของเราเนี่ยยาวถึง สิบสาม หรือถึง สิบห้า ปีเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็จะลงทุนในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คาดหวังผลตอบแทนที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ขั้นตอนต่อมาเราก็ต้องมาเลือกกองทุนให้เหมาะสมนะครับ กับ อ่า เป้าหมายของเรานะครับ เราก็มาเลือกกองทุนทั้ง อ่า กองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้น กองทุนรวมผสม เสี่ยงต่ำ เสี่ยงกลาง เสี่ยงสูงนะ แล้วก็กองทุนหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการคัดเลือกนะครับ ถ้าแบบละเอียดละเอียดเนี่ย ขอให้ทุกท่านเนี่ยย้อนไปดูในการที่ผมเนี่ยทำการเลือกกองทุนแต่ละประเภทไป ในส่วนของ Case Study นี้เนี่ย ผมก็จะทำการแคปหน้าจอข้อมูลนะครับ แล้วก็เลือกกองทุนแบบไปแบบไวๆเลยนะครับ อ่า สำหรับค่าเทอมในช่วงอนุบาล หนึ่งถึงสาม นะครับ กองทุนที่เราจะใช้ก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นใช่ไหมครับ ผมก็ไปดูผลตอบแทนของกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นในช่วงเนี่ย พีเรียด ห้า ปีที่ผ่านมาว่ากองไหนบ้างที่มีผลตอบแทนที่ดีๆนะครับ ในลำดับ หนึ่งถึงสาม นะครับ แต่ละช่วงเวลานะ ก็พบว่ามีกองทุน เค เค พี Plus เนี่ยนะครับ ให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ แล้วก็ติดแรงในผลตอบแทนสูงๆเนี่ยอยู่ถึง ห้า ช่วงเวลาผมก็จะเลือกกองนี้นะครับ ในการลงทุนรวมช่วงเก็บค่าเทอมอนุบาล หนึ่งถึงสาม นะครับ ส่วนช่วงป หนึ่ง ถึงป สาม นะครับ เราก็คัดเลือกมานะครับ เลือกกองทุนรวมผสมเสี่ยงต่ำ ก็พบว่ากองทุนที่มีผลตอบแทนที่ดีนะครับ แล้วก็สม่ำเสมอเลยเนี่ยก็คืออ่ากองทุนรวม เค แพน สอง นะครับ ส่วนช่วงอ่าป สี่ ถึงป หก นะครับ ผมเลือกกองทุนรวมที่เป็นผสมเสี่ยงปานกลางนะครับ มีหุ้นอยู่ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ที่เข้าตานะก็คือกองทุนรวมเปิดรวงข้าวดุลทรัพย์นะครับ ส่วนช่วงอ่าม หนึ่ง ถึงม สาม หรือมต้นนั่นเองนะ ก็จะใช้กองทุนรวมผสมเชิงรุกนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกกองทุนเปิด Tisco Aggressive Growth Fund นะ มาในการลงทุนเพราะว่าให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ ที่สุดนะครับ ในบรรดาที่คัดเลือกมาแล้วนะครับ และในช่วงม.ปลายนะครับ ก็จะเลือกกองทุนรวมหุ้นทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่าเราจะลงทุนหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็อยากจะกระจายความเสี่ยงไปหน่อย ก็ไปดูผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาก็พบว่ากองทุนที่มีผลตอบแทนที่ดีแบบสม่ำเสมอนะ ก็คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Platinum Global Fund นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับ เราได้เลือกกองทุน ให้เหมาะสมกับเป้าหมายแล้วนะครับ ในช่วงอนุบาล หนึ่งถึงสาม นะครับ เราจะลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นนะ ในกองทุน เค เค พี Plus นะครับ ส่วนประถม หนึ่ง ถึงประถม สาม เนี่ย จะลงทุนในกองทุนผสมเสี่ยงต่ำ เราเลือกกองทุน เค แพน สอง ในช่วงประถม สี่ ถึงประถม หก นะครับ จะเลือกกองทุนประเภทกองทุนผสมสมดุลหรือผสมเสี่ยงปานกลางนั่นเองนะครับ เลือกกองทุนรวงข้าวดุลทรัพย์นะครับ หรือ อาร์ เค บี ซี นั่นเอง แล้วก็ ช่วงเก็บค่าเทอมมัธยม หนึ่ง ถึงมัธยม สาม นะครับ หรือม.ต้นนั่นเอง จะเลือกกองทุนผสมเชิงรุกนะครับ แล้วก็เลือกกองทุน Tisco เอ จี เอฟ นะครับ แล้วก็ สุดท้ายเลยคือช่วงม.ปลายนะครับ มัธยม สี่ถึงหก เนี่ย เลือกกองทุนที่เป็นหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ผมก็จะเลือกหุ้นทั่วโลกเลยนะ เพื่อกระจายความเสี่ยง แล้วก็เลือกกองทุน เอส ซี บี พี จี เอฟ เนี่ยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคำนวณเงินลงทุนนะครับ ว่าแต่ละกองเนี่ย เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายเนี่ย เราจะต้องใช้เงินเท่าใดนะครับ สำหรับวิธีการคำนวณเนี่ยก็สามารถย้อนดู คลิปก่อนๆได้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะไปแบบ ไวๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมีหลายช่วงไทม์เวลานะครับ เพื่อไม่อยากจะให้คลิปเนี่ยมันยาวเกินไปนะครับ ก็สรุปเลยนะครับว่าในช่วงอนุบาล หนึ่งถึงสาม เนี่ยช่วงปีลงทุน หนึ่งถึงสาม นะครับจำนวน สามสิบหก เดือนเนี่ยเราจะต้องเก็บเงินผ่านกองทุนเนี่ย ตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับเดือนละ ห้าพัน ตีสัก ห้าพันแปดร้อย บาทละกันนะครับ ส่วนช่วงป หนึ่งถึงปสามเนี่ยนะครับ ผ่านกองทุนผสมเสี่ยงต่ำนะครับก็เดือนละประมาณ สามพัน บาทครับ ส่วน ช่วงประถมสี่ถึงประถมหกนะครับ ก็คำนวณมาแล้วเนี่ยจะต้องเก็บเงินเดือนละ สองพัน บาทนะครับผ่านกองทุนรวมผสมเสี่ยงปานกลางนะครับ แล้วก็ช่วงม.ต้นนะครับ ก็ลงทุนผ่าน ผสมเสี่ยงสูงนะครับ ก็ลงทุนเนี่ยเดือนละประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยลงทุนใน สำหรับเป้าหมายเก็บเงินเพื่อค่าเทอมม.ปลายเนี่ยนะครับ ลงทุนในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลงทุนประมาณสักเดือนละ หนึ่งพัน บาทผ่านกองทุนหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับ สรุปเลยนะครับก็จะเห็นตารางนี้ก็จะเป็นตารางสรุปว่าผมเนี่ยจะสรุปมาแล้วว่าแต่ละช่วงเวลาอนุบาล หนึ่งถึงสาม เนี่ยจะต้องเก็บผ่านกองทุน เค เค พี Plus เนี่ยเดือนละ ห้าพันแปดร้อย ประถม หนึ่งถึงสาม ผ่านกองทุน K-Plan สอง เดือนละ สามพัน อ่าช่วงประถม สี่ถึงหก เนี่ยนะครับผ่านอ่ารวงข้าวดุลทรัพย์นะครับ เดือนละ สองพัน ส่วนม.ต้นเนี่ยผ่าน Tisco เอ จี เอฟ นะครับเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทและก็ช่วงม.ปลายนะครับผ่านกองทุน เอส ซี บี พี จี เอ็ม เนี่ยเดือนละ หนึ่งพัน จากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการตั้งระบบนะครับซื้อกองทุนพวกนี้เนี่ยตามช่วง พีเรียดเวลานะครับที่เราเนี่ยตั้งใจจะลงทุนนะครับ โดยที่เราเนี่ยก็ไปตั้งซื้อกองทุนที่เราเลือกมาแล้วแล้วก็ตามจำนวนเงินที่เราตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ให้ตรงตามจำนวนเดือนที่เราเนี่ยจะใช้เงินนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยระบบเนี่ยก็จะทำการตัดเงินไปซื้อกองทุนเนี่ยแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็สะสมไว้เป็นเงินเนี่ยค่าเทอมสำหรับลูกของเรานะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับในช่วง ปีแรกๆเนี่ยเราอาจจะหนักหน่อยนะถ้าเราอยากจะเก็บตาม step อย่างเงี้ยหมายความว่า ในช่วงสามปีแรกเนี่ยเราจะต้องเก็บทุกกองเลยห้ากองเนี่ยตามจำนวนเงินตามนี้นะครับแต่พอหลังจากผ่านสามปีไปแล้วนะครับปีที่สี่เนี่ย ยอด ห้าพันแปดร้อย เนี่ยมันก็จะหายไปมันก็จะเหลือเก็บแค่เดือนละประมาณ อ่า ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ พอผ่านประถมสามไปแล้วเนี่ยยอดที่เหลือก็จะเหลือแค่อ่า สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทมันก็จะค่อยลดหลั่นลงมาเรื่อยๆคือมันจะหนักช่วงปีแรกๆอะครับส่วนปีหลังๆเนี่ย ถ้าเราเก็บตาม step เนี่ยอย่างค่ามัธยมเนี่ยมัธยมปลายนะครับม สี่ถึงม หกเนี่ยถ้าเราเริ่มเก็บมาพร้อมกับค่าเทอมอนุบาลเลยนะครับ เก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆเดือนละ หนึ่งพัน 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 เนี่ยช่วงหลังๆเราก็สบายแล้วเหมือนเราเก็บหอมรอมริบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเผื่อว่าเราทำตามระบบอย่างนี้ได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นเงินก้อนหนึ่งที่เราเนี่ยได้แบ่งสรรปันส่วนไว้สำหรับที่จะจ่ายค่าเทอมให้ลูกเนี่ยในทุกๆเทอมทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม